สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ ที่สนใจวิชาดาราศาสตร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่บุ้งกี๋ก็จะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับวิชาสอวน.ดาราศาสตร์เนาะ แล้วก็จะมาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับคอร์สของพี่บุ้งกี๋ด้วยเนาะนะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะ ชื่อพี่บุ้งกี๋อัศมาสายนาคำนะคะ ก็จบปริญญาโทนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาธรณีวิทยา สาขาโลกศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษและวิทยากรนะคะ วิชาดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์โลกเนาะ แล้วก็มีเปิดคอร์สนะคะ ออนไลน์นะคะ สองวิชาหลักนะคะ ก็คืออ่ะวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศกับวิชาดาราศาสตร์นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการอ่ะอาจจะมีเปิดคอร์สนะคะ สอบเข้าเนาะม สี่ แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ใน part ที่อาจจะต้องมีวิชานี้ด้วยนะคะอ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเนาะว่าตอนนี้มีคอร์สอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็สามารถติดตามกันนะคะ ได้ที่ link t slash พี่บุ้งนะคะ เดี๋ยวลิงก์นี้จะใส่ไว้ให้ใน description นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสอวน.กันก่อนนะคะ สอวน.เนี่ยนะคะ คืออ่ะเป็นมูลนิธินะคะ ที่ส่งเสริมเนาะการเรียนรู้นะคะ คณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ของเด็กไทยนะคะอ่าการสอบสนามนี้นะคะ จะเป็นการสอบคัดเลือกนะคะ ตัวแทนประเทศเนาะ เพื่อที่จะไปแข่งนะคะ โอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายวิชามากๆนะคะ สำหรับสอวน.ดาราศาสตร์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองสนามนะคะ ก็คือสนามของม.ต้น แล้วก็สนามของม.ปลายนะคะ ซึ่งสองสนามเนี่ยก็จะมีความต่างกันเนาะ คือไม่ใช่แค่เอ่อระดับการเรียนของนักเรียนนะคะ แต่ว่าเนื้อหาก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ม.ต้นเนี่ยจะเน้นไปที่ดาราศาสตร์เนาะ เป็น astrology นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นม.ปลายเนี่ยอาจจะมีฟิสิกส์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็น astrophysics เนาะ ซึ่งคอร์สของพี่บุ้งกี๋นะคะ เปิดรับสมัครเฉพาะดาราศาสตร์ม.ต้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อ่ะ ลักษณะการสอบสอวน.ดาราศาสตร์นะคะ ก็คือจะเป็นการสอบคัดเลือกนะคะ นักเรียนที่จะไปเข้าค่ายนะคะ ค่ายแรกก่อนนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวกันเองนะคะ อาจจะต้องเตรียมความรู้พื้นฐานทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ความรู้ด้านดาราศาสตร์ด้วยนะ พอไปสอบรอบแรกเสร็จปั๊บเนี่ย อ่ะใครที่ผ่านเข้าไปรอบแรกนะคะ ก็จะได้เข้าอบรมนะคะ วิชาดาราศาสตร์เต็มๆเลยนะคะ จากวิทยากรนะคะ ตามศูนย์ต่างๆนะคะ ซึ่งศูนย์การสอบอ่ะดาราศาสตร์เนี่ยจะกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มีหลายศูนย์มากนะคะ แล้วก็แต่ละศูนย์เนี่ยจะดูแลนะคะ โรงเรียนในเขตพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ใครจะสอบศูนย์ไหนนะคะ อาจจะต้องไปเช็คนิดนึงว่าโรงเรียนตัวเองนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์สอบที่ไหน เนาะอันนี้นะคะ แล้วก็พอเข้าค่ายเสร็จรอบแรกนะคะ ก็จะทำการคัดเลือกนะคะ ผู้ที่จะได้ไปต่อค่ายสองเนาะก็คือเรียนเสร็จในค่ายนะคะ ก็สอบคัดเลือกกันเลยนะ พอได้ตัวแทนจากค่ายแรกแล้วก็ไปต่อนะคะ คืออบรมในค่ายที่สองเหมือนเดิมนะคะ เรียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นค่ายวิชาการเนาะเสร็จแล้วนะคะ พอเรียนจบนะ ก็จะคัดนะ คราวนี้จะเป็นการคัดตัวแทนศูนย์นะ ก็จะเป็นตัวแทนจากศูนย์ต่างๆทั่วประเทศเลยนะคะอ่ะพอได้ตัวแทนเสร็จปั๊บนะคะ ก็จะเป็นการเข้าค่ายรวมกันนะคะ ของตัวแทนศูนย์ต่างๆนะ จากนั้นนะเข้าค่ายเสร็จก็เหมือนเดิมคราวนี้จะเป็นการคัดเลือกนะคะ ระดับประเทศเนาะเป็นผู้แทนประเทศไทยนะคะ ไปแข่งโอลิมปิกวิชาการวิชาดาราศาสตร์นะสองสนามนะคะม.ต้นเราจะเรียกว่า ไอ เอ โอ นะคะ ส่วนม.ปลายเราจะเรียก ไอ โอ เอ เอ นะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้การสอบเป็นยังไงนะคะ แต่ละศูนย์นะคะจะรับผิดชอบการคัดเลือกของอ่านักเรียนของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะข้อสอบของแต่ละศูนย์ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนข้อสอบเนี่ยไม่ได้มาจากส่วนกลาง ข้อสอบนะคะจะมีกรรมการของแต่ละศูนย์นะคะเป็นคนออก เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวข้อสอบเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่พี่บุ้งกี๋สอนดาราศาสตร์มานะคะ ก็จะพบว่าศูนย์จุฬานะก็อาจจะเป็นข้อสอบแนวหนึ่งเนาะศูนย์สามเสนเป็นอีกแนวหนึ่งศูนย์วลัยลักษณ์นะคะ ศูนย์ฉะเชิงเทรานะลักษณะแนวข้อสอบจะแตกต่างกันไป ซึ่งพวกเราสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าเช็คเนาะเนื้อหาที่จะใช้ในการสอบรอบแรกนะคะ ได้จากกำหนดการสอบของแต่ละศูนย์นะคะ การสมัครสอบนะคะ คือรับสมัครนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม ห้า นะ แบ่งเป็นสองสนามอย่างที่บอกไปนะคะ ม หนึ่ง ถึงม ห้า แบ่งเป็นมต้นกับมปลายนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะตรวจสอบคุณสมบัติโดยละเอียดนะคะ สามารถไปตรวจสอบได้จากเว็บไซต์มูลนิธิสอวนเองเลยนะคะ แต่ละศูนย์เนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ หรือว่าเอกสารที่จะต้องยื่นตอนสมัครเนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีนะคะ เราไปเช็คของศูนย์ตัวเองเลยนะ ชัวร์สุดนะคะ ช่วงเวลาในการรับสมัครนะ สอบรอบแรกนะคะ จะอยู่ในช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคม แต่จะเป็นวันไหนขึ้นอยู่กับศูนย์สอบเนาะ แล้วก็การสอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งนะคะ สอบรอบแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนสิงหาถึงกันยายนนะคะ ขึ้นอยู่กับศูนย์สอบเช่นกันนะ สมัครที่ไหนสมัครตรงกับศูนย์ของตัวเองเลย อันนี้ในสไลด์นะคะ จะเป็นตัวอย่างศูนย์สอบเนาะ ตามภาคต่างๆนะคะ ซึ่ง ปีที่จะรับสมัครปีนี้หกหกนะคะอาจจะมีมากหรือว่ามีน้อยกว่าปีหกห้าก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเช็คนะคะข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเนาะดีที่สุดตัวอย่างอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะมีศูนย์นะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะตอนล่างนะเหนือตอนล่างก็อาจจะเป็นของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนาะภาคตะวันออกก็อาจจะมีเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทราเนาะกรุงเทพนะคะก็จะมีสี่ศูนย์กรุงเทพนี่มีสี่ศูนย์เลยคือจุฬาสามเสนนะคะสวนกุหลาบนะแล้วก็วัดนวลนรดิศนะคะส่วนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้างเคียงเนาะ นะภาคอื่นๆนะคะอันนี้ไปเช็คได้ที่มูลนิธินะเว็บไซต์ของมูลนิธิเลยโดยตรงเนาะอาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้นะคะเช็คข้อมูลปัจจุบันเนาะสมัครสอบที่ไหนนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสมัครสอบแบบออนไลน์นะคะคือสมัครที่เว็บไซต์สอวนเลยนะคะหรืออาจจะเป็นการสมัครตรงนะของแต่ละศูนย์อันนี้ต้องเช็คอีกทีนะคะส่วนลิงก์นะของเว็บไซต์สอวนกับเว็บไซต์ของแต่ละศูนย์สอบนะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description เนาะ มาถึงการเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวอย่างไรดีนะคะก็อันดับแรกเลยก็อยากจะให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็น้องๆนะคะศึกษาข้อมูลการสมัครสอบของศูนย์ตัวเองนะคะให้เข้าใจเนาะคืออันดับแรกนะคะคืออ่ะระยะเวลาในการสมัครนะคะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่เนาะอันนี้ต้องรู้เลยนะคะไม่งั้นอาจจะพลาดได้นะคะเกณฑ์อายุนะคะในการสมัครสอบนะคะเพราะว่าอย่างดาราศาสตร์เนี่ยถึงแม้จะแบ่งสนามเป็นม.ต้นกับม.ปลายนะคะแต่จริงๆเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อายุเป็นหลักนะใช้เกณฑ์เป็นหลักนะคะก็คืออ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ม.ต้นแหละม.สามนะคะแต่ถ้าเกิดอายุเราเกินเนี่ยเราอาจจะต้องไปสอบกับสนามม.ปลายก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เช็คให้ดีนะคะแต่ว่ากำหนดการรับสมัครสอบคัดเลือกของแต่ละศูนย์เนี่ยเขาจะระบุไว้นะคะชัดเจนเลยยกตัวอย่างเช่นกำหนดการรับสมัครสอบของศูนย์จุฬาลงกรณ์นะคะอันนี้ในสไลด์เนี่ยคือเป็นของศูนย์จุฬานะเอามาให้ดูนะเขาจะบอกไว้เลยนะคะว่าระยะเวลารับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนาะคุณสมบัตินะคะของผู้สมัครเห็นไหมคะเขาก็จะแบ่งเลยอะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะต้องอยู่ชั้นไหนเนาะเรียนชั้นไหนแล้วก็เกิดนะคะระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ก็ระบุชัดเจนเลยเราสามารถไปเช็คจากกำหนดการสอบปีล่าสุดนะคะแล้วก็บวกไปหนึ่งปีเนาะก็จะได้ช่วงเกณฑ์อายุที่จะสมัครได้นะคะออกมาเนาะเราจะได้รู้ตัวนะคะว่าเราสมัครได้หรือยังนะคะหรือว่าถ้าเราสมัครเนี่ยเราจะอยู่ในสนามไหนม.ต้นหรือว่าม.ปลายเนาะ อ่ะนอกจากนี้ในกำหนดการนะคะก็จะมีการบอกเนื้อหาที่จะใช้สอบด้วยซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ละศูนย์นะคะแนวการสอบหรือเนื้อหาไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ยกตัวอย่างของศูนย์จุฬานะศูนย์จุฬาเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นความรู้ดาราศาสตร์เลยนะคะเรื่องที่เขาจะออกก็จะเป็นพวกดาราศาสตร์และการดูดาวเบื้องต้นนะคะดาราศาสตร์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ทรงกลมเบื้องต้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าบางศูนย์เนี่ยเขาอาจจะเน้นไปที่ความรู้พื้นฐานนะเช่นคณิตศาสตร์นะฟิสิกส์นะอย่างศูนย์สามเสนเนี่ยก็จะเน้นไปทางนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คของเราให้ดีก่อนนะเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะคะต้องเน้นอะไรบ้างนะคะเรียนดาราศาสตร์อย่างเดียวได้ไหมหรือว่าจะต้องไปเพิ่มคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ด้วยอันนี้ต้องดูอีกทีนึงนะดูให้ดีนะคะอ่ะทีนี้ <coughs> การเตรียมตัวเบื้องต้นนะคะหนึ่งเช็คความรู้ทางวิชาการของเราก่อนเลยนะคะดาราศาสตร์เนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่ามันเป็นท่องจำเนาะระบบสุริยะแบบมีอะไรบ้างนะมีดาวเคราะห์กี่ดวงอะไรกี่ดวงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอันนั้นนะมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราใช้การคำนวณด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์วิชาฟิสิกส์นะคะแม้แต่เคมีนะก็จำเป็นนะคะที่จะใช้ในวิชาดาราศาสตร์เนาะนะยกตัวอย่างอันนี้พี่บุ้งกี๋เล่าให้ฟังเลยนะคะเพราะว่ามีหลายท่านมากนะคะที่ถามว่าเอ้ยคณิตศาสตร์ต้องรู้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะเลขยกกำลังนะเลขยกกำลังทั้งหมดนะคะสมบัติเลขยกกำลังการประยุกต์ใช้นะคะการใช้คำอุปสรรคเนาะเพราะว่าอย่างดาราศาสตร์เนี่ยบางทีสเกลมันใหญ่เนาะเวลาวัดระยะอะไรเงี้ยเราอาจจะใช้แบบระยะเป็นเมตรกิโลเมตรอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องใช้คำอุปสรรคให้เป็นนะคะเปลี่ยนหน่วยให้คล่องเนาะตรงนี้นะคะสมการนะสมการกำลังหนึ่งนะคะสำหรับม.ต้นจำเป็นมากๆย้ายข้างสมการต้องคล่องนะคะเพราะว่าในดาราศาสตร์เนี่ยเราอาจจะมีการพรูฟนะคะพรูฟสูตรพรูฟสมการนะพิสูจน์สมการดังนั้นเนี่ยการย้ายข้างสมการนะคะถ้าไม่คล่องเนี่ยเราอาจจะตามเพื่อนๆไม่ทันเนาะเลขาคณิตเบื้องต้นนะคะวงกลมการวัดมุมต่างๆนะคะสามเหลี่ยมเนาะต้องใช้เลยนะคะพีทาโกรัสนะคะเราก็ตามด้วยตรีโกณมิติค่ะไซน์คอสแทนอันเนี้ยต้องรู้จักเลยนะคะได้ใช้นะคะแน่นอนเนาะแล้วก็อาจจะมีแถมแถมนะคะเรื่องลอการิทึมแต่ว่าสำหรับม.ต้นเนี่ยลอการิทึมเราจะใช้เบื้องต้นเท่านั้นคือคุณสมบัติลอการิทึมนะคะอันนี้ก็ อาจจะต้องเตรียมตัวนะคะนิดนึงเนาะส่วนฟิสิกส์นะคะเรื่องแรงเรื่องแรงอันนี้คือสำคัญเลยนะเป็นเรื่องแรกที่แบบเราน่าจะได้เรียนนะคะฟิสิกส์เนาะอันนี้ต้องใช้นะคะการเคลื่อนที่นะคะการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยต้องเอาให้คล่องเลยเพราะว่าในดาราศาสตร์เนี่ยเราจะได้ใช้การเคลื่อนที่วงกลมเพราะฉะนั้นถ้าแนวตรงไม่ได้เนี่ยวงกลมจะลำบากเนาะอาจก็อาจจะต้องไปดูตรงนี้เพิ่มนะคะเคมีได้ใช้ไหมได้ใช้ เคมีนะคะ อันดับแรกก็อาจจะต้องรู้เรื่องโครงสร้างอะตอมนะ อะตอมประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เราอาจจะต้องรู้จัก โปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนนะคะ เพราะว่าตอนที่เรียนเรื่องเอ่อการกำเนิดเอกภพนะคะ จะต้องมีการพูดเรื่องการกำเนิดอะตอมอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ตารางธาตุเนาะ เบื้องต้นสัก ยี่สิบ ธาตุแรกก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะต้องรู้จากเรื่องปฏิกิริยาเคมีสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เรียนเรื่องดาวฤกษ์อะค่ะ อาจจะต้องใช้เนาะปฏิกิริยาฟิวชั่นนะ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ต่างกับปฏิกิริยาเคมียังไงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็กลไกอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้อาจจะต้องทราบนิดนึงนะคะ อันนี้คือความรู้พื้นฐานที่จะใช้นะคะ ส่วนความรู้ดาราศาสตร์อะในห้องเรียนเนี่ยอาจจะได้เรียนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำหนังสือเสริมนะคะ เล่มแรกเลยที่แบบแนะนำมากๆนะคะ คือหนังสือเอกภพค่ะของอาจารย์วิภูนะคะ เป็นหนังสือที่ พูดถึง ดาราศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ได้ค่อนข้างลึกแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ คิดว่าทุกคนที่ตั้งเป้าหมายอยากเข้าค่ายดาราศาสตร์นะคะ ควรจะต้องอ่านเล่มนี้นะ แต่ว่าเล่มนี้ไม่มีแบบฝึกหัด ถ้าอยากทำแบบฝึกหัดก็อันนี้แนะนำเป็นหนังสือของพี่บุ้งกี๋เองเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นจริงๆอ่ะมันคือวิชาวิทยาศาสตร์โลกนะเล่มม่วงเนี่ยมันจะมี part ที่เป็นธรณีวิทยาบรรยากาศด้วย ดาราศาสตร์เป็น part สุดท้ายนะคะ ก็เอามาเสริมได้เนาะ เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเป็นโทนเดียวกับหนังสือเอกภพนะคะ ก็คือ เป็นดาราศาสตร์เบื้องต้นนะ แต่ว่ามีแบบฝึกหัดให้ทำเอาไว้เช็คนะคะ ว่าเอ้ยที่เราอ่านมาเนี่ยเราเก็บมาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือใครที่แบบมีหนังสือเกี่ยวกับดาราศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ที่เป็นคู่มือเล่มอื่นๆ ก็คือใช้ได้หมดเลยนะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายนะคะ มีเล่มไหนก็อ่านเนาะ อ่านให้หมดนะคะ ประมาณนี้นะคะ การเตรียมตัวเบื้องต้น นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีคำถามนะ ที่อันนี้ที่พี่บุ้งกี๋แบบเจอบ่อยเลยนะคะ เจอคำถามทุกปีเลย เช่น น้องอยู่ประถมนะคะ ประถมปลาย ปสี่ ปห้า ปหก สามารถสมัครเรียนได้ไหมนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องอ้างอิงจากสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเช็คความรู้พื้นฐานเนาะ น้องๆบางคนเนี่ยคือโอ้เป็นสายแข่งมาตั้งแต่แรกเนาะ บางคนแบบคณิตศาสตร์คล่องมาก เรียนล่วงหน้ามาเยอะแล้วอะไรเงี้ย ถ้าความรู้ถึงนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนได้ เพียงแต่ว่าถ้าสมัครแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สอบในปีนั้นเนาะ อย่างใครจะมาสมัครปีหกหกนี้นะคะ ถ้าเกิดอายุยังไม่ถึงก็ยังสอบไม่ได้เนาะ แต่เรียนได้นะคะ อันนี้ถ้าใครแบบไม่มั่นใจนะคะ ว่าเอ๊ะถึงหรือยัง ความรู้เราถึงหรือยังนะคะ สามารถบอกได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาคุยกับพี่แอดมินในเพจได้นะคะ พี่แอดมินก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์ให้น้องๆลองเอาไปทำดูนะคะ ลองทำดูว่าเอ๊ะ เอ่อทั้งหมดสมมติมีสิบข้อเนี่ยเราทำได้กี่ข้อนะคะเอ่อพร้อมหรือยังเนาะที่จะเรียนดาราศาสตร์นะคะอันนี้ต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็ถัดไปคือน้องเตรียมตัวตอนนี้ยังทันไหมอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะพี่บุ้งกี๋จะแบ่งออกเป็นสองปัจจัยหลักๆละกันคือหนึ่งความรู้พื้นฐานของน้องนะคะถ้าน้องมีความรู้พื้นฐานคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เดิมอยู่แล้วนะคล่องอยู่แล้วมาต่อดาราศาสตร์ก็ไม่ยากนะคะใช้เวลาไม่นานก็คิดว่าน่าจะได้เนาะกับสองคือเป้าหมายค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะถ้าเป้าหมายของเราโหอยากจะเข้าค่ายดาราศาสตร์จริงๆอะไรเงี้ยสนใจมากชอบมากเป็นเด็กดาราศาสตร์นะคะ เชื่อว่าถ้าเรามี passion เนี่ยเราจะจัดการเวลาของเราได้เนาะถึงแม้ว่าเราจะต้องเรียนที่โรงเรียนด้วยนะต้องสอบด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ว่าอยู่ที่การจัดการทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเป้าหมายของเราเป็นแบบเอออยากมาลองเรียนเพราะว่าอยากรู้ว่าดาราศาสตร์มันเป็นยังไงนะถือว่าเป็นกิจกรรมอันนึงในการค้นหาตัวเองอันนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ถามว่าจะสอบแบบมันเตรียมตัวมันคือเป้าหมายเราเป็นเป็นอีกแนวนึงอะค่ะคือ อันนี้พี่บุ้งกี๋ก็ตอบไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเข้าค่ายหนึ่งได้ไหมแต่ว่าถ้ามาเรียนเพื่อค้นหาตัวตนเนี่ยก็คิดว่าเราได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะแน่ๆอ่ะมาอย่างน้อยมาลองเรียนดูเออเราอาจตอนแรกอาจจะเอ้ยไม่รู้ดาราศาสตร์คืออะไรมาถึงปุ๊บอาจจะสนุกนะคะชอบเราอาจจะตั้งเป้าหมายปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าก็ไม่เป็นไรปีหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายเลยนะคะเออเตรียมตัวทันไหมเนาะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเอ้ยก็อยากเรียนแต่ อาจจะไม่ได้แบบ ตั้งเป้าว่าเอ้ยอยากไปสอวนอยากเข้าค่ายอะไรเงี้ยแค่อยากเรียนให้มันเออ ตามหลักสูตรอะค่ะเรียนแล้วสอบในห้องนะคืออยากได้ความรู้เพิ่มเพราะรู้สึกว่าในห้องเรียนมันน้อยไปอยากเพิ่มขึ้นมาอีกอาจจะไม่แนะนำคอร์สที่เป็นสอวนเนาะเพราะว่ามันลึกเกินไปนะคะเพราะเราอาจจะเสียเวลานะก็แนะนำให้ไปหาคอร์สเรียนที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์ทั่วไปแล้วข้างในนั้นมันมีแทรกดาราศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์โลกนะคะดีกว่าเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลาแล้วบางทีบางบางทีมันเยอะมันยากอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบเข้ามาปุ๊บแล้วเราอาจจะกลัวดาราศาสตร์ไปนะคะอันนี้ดูก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรก็เตรียมตัวทันไม่ทันขึ้นอยู่กับเป้าหมายเนาะ น้องกำลังจะอายุสิบสองนะคะจะสามารถสมัครสอบได้ไหมอันนี้ก็คือต้องไปดูเงื่อนไขการรับสมัครสอบนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอายุเนาะ อาจจะดูยากนิดนึงต้องไปดูเลยนะคะว่าเขากำหนดวันที่นะคะเท่าไหร่นะปีพศอะไร นะคะไปดูตรงนั้นเนาะจะชัวร์กว่านะคะ อ่าแล้วก็มีคำถามยอดฮิตอีกนะคะอันนี้ก็คือแบบบางทีเอ่อเป็นน้องๆลูกศิษย์นะคะที่แบบเรียนรอบแรกกันมาแล้วแล้วก็ผ่านเข้าค่ายหนึ่งนะเข้าค่ายหนึ่งค่ายสองมีคอร์สต่อไหมนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่บุ้งกี๋เนี่ยรับ สมัครเรียนคอร์ส สอวน ว สอวน.ดาราศาสตร์ม.ต้นเฉพาะรอบแรกนะคะ ค่ายหนึ่งค่ายสองเนี่ยไม่ได้เปิดรับนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าแต่ละศูนย์นะคะ คือคนละสไตล์คนละแนว คือตอนรอบแรกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ศูนย์ที่ออกเนื้อหาดาราศาสตร์เขาก็จะออกเป็นดาราศาสตร์เบื้องต้น คือเป็นคอของวิชาที่ทุกคนควรจะรู้ก่อนเข้าค่ายเนาะ แต่ว่าพอเข้าค่ายไปแล้วเนี่ย ตารางการเรียนแต่ละค่ายแต่ละศูนย์นะคะ ค่ายดาราศาสตร์แต่ละศูนย์นะคะ จะแตกต่างกันไปเนาะ บางที่ก็อาจจะเน้นเอ่อเป็นกลศาสตร์ บางที่คือโอ้แคลคูลัสรอบรอบแรกนะคะ ค่ายแรกแคลคูลัสมาเต็มเลย คือแบบเน้นคณิตไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือมันขึ้นอยู่กับการจัดการเนื้อหาของแต่ละศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถเปิดได้จริงๆนะคะ เพราะว่าคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์เนาะ แล้วก็จะเป็นเด็กๆแบบทั่วประเทศเลยมาสมัครนะคะ ก็คือถ้าเราแบบเลือกสอนแบบแนวใดแนวหนึ่งนะคะ เด็กที่แบบว่าอยู่ศูนย์อื่น แล้วก็เขาสอบอีกแนวหนึ่งก็จะไม่ได้ประโยชน์เนาะ อันนี้ก็เลยต้องแบบว่า ไม่เปิดนะคะ แต่ว่าสามารถขอคำปรึกษาได้เนาะ เช่น เออ พี่บุ้งกี๋หนูจะไปอ่านอะไรเพิ่มดี อะไรเงี้ย มี textbook ตรงไหนแนะนำไหมนะคะ หรือว่าศูนย์นี้เขามีแบบติวที่ไหนหรือเปล่า เพราะมันก็มีเหมือนกันนะคะ ที่อ่าเป็นพี่ๆที่แบบได้เหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาแบบมาเปิดติวให้น้องของแต่ละศูนย์เลยอะไรอย่างงี้ อย่างศูนย์สวนกุหลาบเขาก็จะมีของเขาอะไรแบบนี้ก็อาจจะแนะนำให้ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนาะไม่มียกเว้นแต่ว่าอยากมาอัดพื้นฐานให้แน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เช่นอ่ะเรียนด้วยกันรอบแรกไปนะ อาจจะเรียนแบบทรงกลมฟ้ากลศาสตร์ทรงกลมฟ้าแบบน้อยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่พื้นฐานอยากแน่นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อาจจะช่วยได้นะคะ แต่ว่าต้องอันนี้อาจจะต้องแบบว่าเป็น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 รายบุคคลไปนะคะ เคส by case เนาะ อันนี้บางเรื่องก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอพวกเราเข้าค่ายไปแล้วเนี่ย เนื้อหามันจะค่อนข้าง advance เลยนะ แล้วก็เฉพาะทางมากๆนะคะ พี่บุ้งกี๋เนี่ยเรียนจบวิทยาศาสตร์โลกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีความถนัดในดาราศาสตร์นะคะ แค่บางเรื่อง อันนี้ต้องซินเซียเลย ต้องบอกทั้งแบบผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนเอาไว้นะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ โดยธรรมชาติของวิชานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะคะ ต่ออ่าน้องๆนะคะ ที่สนใจสอวน.ดาราศาสตร์เนาะมากขึ้นนะคะ พอจะเห็นแนวทางเนาะว่าสอบนะคะ ไปทำอะไรนะ สอบไปเพื่ออะไร จริงๆมีประโยชน์ด้วยลืมพูดไปนิดนึงนะคะ การได้เข้าค่ายสอวน.พวกนี้นะคะ มันจะ มีประโยชน์ต่อเราตรงที่ตอนที่เราสอบสอบเข้าเลื่อนระดับชั้นนะมีโรงเรียนดังนะคะหลายโรงเรียนนะม สี่ก็รับโควต้านะคะยื่นพอร์ตเนาะแล้วก็ของม.ปลายเนี่ยก็ยิ่งไปใหญ่เลยเนาะแต่ว่าพอดีพี่บุ้งกี๋ไม่ได้รับม.ปลายนะคะแต่ว่าอันนี้ก็บอกเผื่อเอาไว้นะในวิชาอื่นๆนะคะสอวนวิชาอื่นก็สามารถยื่นเนาะพอร์ตเข้า ที แคท รอบหนึ่งได้นะคะเผื่อผู้ปกครองท่านใดแบบมีบุตรหลานอยู่ในระดับชั้นม.ปลายด้วยนะคะก็จะได้แบบพอเห็นประโยชน์ของการสอบสอวนเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะคะสำหรับคอร์สของพี่บุ้งกี๋นะคะเนื้อหาเนี่ย เป็นอะไรยังไงนะคะสามารถสอบถามได้ทางเพจเลยนะคะเบื้องต้นก็จะเป็นดาราศาสตร์พื้นฐานเนาะเช่นเอกภพวิทยานะดาวฤกษ์ระบบสุริยะนะคะการเคลื่อนที่ดาวเคราะห์เนาะกลศาสตร์ทรงกลมฟ้าปรากฏการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์เทคโนโลยีอวกาศประมาณนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ อ่า inbox มาได้นะคะทางเพจเนาะสอบถามพี่แอดมินได้เลยค่ะก็คิดว่าคลิปนี้เนาะน่าจะเป็นประโยชน์นะกับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยค่ะลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่สนใจนะคะวิชานี้ค่ะสวัสดีค่ะ